ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้น้องข้าวแต๋นชวนมาสนุกกับภาษาอังกฤษที่ร้องกวางกันค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องการใช้บริการหรือ Service กันนะ ไปดูกันว่าในอำเภอเรามีที่ไหนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษบ้าง ที่แรกเลย Post Office หรือที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ถ้าอยากส่งของให้เพื่อนที่กรุงเทพ ต้องพูดประโยคนี้เลย I would like to send this parcel to Bangkok. ฉันอยากส่งพัสดุชิ้นนี้ค่ะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ ลองถามดูสิว่า How many days does it take? จากนี่ไปถึงปลายทางใช้เวลากี่วันคะ ถัดมาคือ bank หรือธนาคารนั่นเอง งานนี้ต้องเป๊ะเรื่องมารยาทหน่อยนะ เริ่มประโยคด้วย Excuse me เสมอ เพื่อความน่ารักและสุภาพค่ะ Excuse me ขอโทษนะคะ เป็นการเปิดบทสนทนาที่ดูดีสุดๆ ถ้าจะขอให้ช่วย อย่าลืมใส่คำว่า please ลงไปด้วยนะ Could you please tell me the way? กรุณาบอกทางหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเจ้าหน้าที่อยากช่วยเราสุดๆ เขาจะตอบกลับมาว่า Yes, of course. ได้แน่นอนครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความ หรือ With pleasure. ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ฟังดูหรูหรามาก แต่ถ้าเขาไม่ว่างจริงๆ เขาก็จะปฏิเสธเราอย่างสุภาพว่า I'm afraid. ฉันเกรงว่า เป็นการปฏิเสธที่ถนอมน้ำใจสุดๆ I wish I could, but ฉันอยากทำนะ แต่ว่า สถานที่ต่อไป hospital หรือโรงพยาบาล สำคัญมากเวลาฉุกเฉิน ต่อด้วย hotel หรือโรงแรม ที่นี่เราจะได้ใช้ประโยคสุภาพเพียบเลย และ restaurant ร้านอาหาร ที่ที่เราต้อง say thank you บ่อยที่สุด จำไว้นะคะ เมื่อได้รับบริการแล้ว ต้องพูดคำว่า thank you หรือ thanks เป็นมารยาทสังคมที่น่ารักมากค่ะ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่า You're welcome หรือไม่เป็นไรจ้า เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษในชีวิตจริงไม่ยากอย่างที่คิดเลย ทวนกันอีกรอบนะ ไปรษณีย์ ธนาคาร โรงพยาบาล โรงแรม ร้านอาหาร อย่าลืมนำสำนวนเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ เพื่อนๆทุกคนทำได้ แล้วเจอกันใหม่กับน้องข้าวแต๋นในบทเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย